สวัสดีครับน้องๆก็ขอัต้อนรับน้องๆนะครับ
สวัสดีคร บ
เข้าสู่วิดีโอ One Day with
นสพปี4 นะครับผม
นะครับก็วันนี้มากับพวกพี่สองคนนะครับที่วิชนนะครับอยู่ปี
ใช่
4นะครับ
สายอะไรครับ
สายบริบาลนะครับ หรือว่า pharm care นั่นเองนะครับ
ครับส่วนพี่นะครับ พี่ชื่อพี่ป่านะครับ อยู่ปี4สายบริบาลหรือว่า pharm care เหมือนกันแล้ว
ใช่ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาน้องๆไปดูว่าในหนึ่งวันเนี่ยพวกของพวกพี่เนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับ
อืม
นอกจากเรียน มีแต่เรียนหรือเปล่า เรียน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 หรือเปล่านะครับไม่ใช่นะ
ใช่
วันนี้จะพาทุกคนมาดูความลับ
ไปดูเนาะว่าวันนี้มาทำอะไรกัน
ใช่ ความลับของนางฟ้า
ใช่ Beauty Secret เออ
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ ก็ต้องไปเพิ่มคาเฟอีนนิดนึงนะครับที่
ใช่แล้วไปร้าน
ร้านกาแฟที่ใกล้คณะที่สุดนะครับ หรือว่าเป็นร้านกาแฟของคณะเลยก็ได้
ใช่ ร้านกาแฟคณะ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลยอู้
สวัสดีครับ <laughs> ทักใครไม่มีคน
โอ้ยดีไม่มีคนเลย
นี่ก็เป็นคณะ เอ้ยไม่ใช่เป็นร้านที่ใกล้คณะที่สุดเนาะก็ถ้าน้องๆมาเรียนที่นี่ก็
ใช่
แวะมาได้นะครับเนาะ
มีเค้กด้วยโอ้ยมองไม่เห็นเลย
ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเรียนแลบกัน
ต่อไปเราจะไปเรียนแลบอะไรอ่ะ
แลบเทคโนนะครับวันนี้จะเป็นแลบยาฉีดนะครับ
แลบวิชา
เป็นการ เตรียมยาฉีด
ใช
ในโร่ งพยาบาลนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์แรกๆเนี่ยก็ยังจะคงเป็นเรื่องของเทคนิคอยู่นะครับ เนาะ
อืม
โอเค
ไม่ยากเดี๋ยวตามไปดูกันในแลบ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียน
เรากำลังจะไปเรียนแลบแรก
เย่ 5 4
ชุดแลบ
2 1ยังไม่ถึง
<laughs>
ตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องโรงงานยา อันนี้เครื่องตอกยาเต็มไปหมด
เย้ห้องนี้
ระวังล้ม
ทุกคนรองเท้ามันลื่นมากนะครับ เย้
ซับซ้อนมาก แล้วเราถึงห้องแลบแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่
เย่วันนี้เราก็ทำแลบเสร็จแล้วนะเนี่ยชุดแลบเรา
นี่นะครับน้องๆ
ใช่ที่จริงจะมีถุงมือด้วยแต่ว่าเอาออกแล้ว
แล้วก็มีหมวกด้วย
แล้วก็มีหมวกด้วยหมวกคนอาบน้ำใช่
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็มีเรียนบ่ายโมงยังไงก็
กินข้าวกัน ใช่บ่ายโมง
เดี๋ยวไปเรียนด้วยกัน
ใช่ไปเรียนด้วยกันตามมาตามมาไปกินข้าวละไปเดี๋ยวพาไปกินข้าว
โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันวันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่นะครับทุกคนเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆในความคิดของ
โอเคไหม เราเปลี่ยนเสื้อเราไปกินข้าวกัน
อย่า
เรานะ
ใช่
พูดเดี๋ยวอย่าปล่อย
นี่คือคนนี้เองครับเป็นคนที่ทำให้เราเรียนจบมาถึงปี
คนนี้ครับ
4ได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแม่ของเลคเชอร์นะครับที่แบบว่าเขาเข้าเรียนแล้วเขาก็จดครบทุกอย่างเลย
อย่าปล่อย fake news
ใช
ครับ
่
นี่ครับคือเจียมนะครับสมวอนนะครับเพื่อนจะมา declare นะครับว่าเพื่อนชื่อเจียมนะครับไม่ใช่สมวอนนะครับทุกคนอย่าเรียกเพื่อนผิดนะครับทุกคน
เรียกให้มันถูกไงทุกคน
เรียกให้มันถูกอันนี้เป็นตึกเก่าของเรานะครับที่
เรียกส้มไม่ถูก
ตึกเก่านะครับมีตึกเก่ากับตึกใหม่นะครับ
ตึกเก่า ตึกเก่าก็คือตึกเก่า
ใช่ข้างหน้านี้ก็เป็นโรงอาหารนะครับซึ่งมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมาย
เราสามารถโฆษณาให้แบบคุณแม่ค้าตึกใหม่
ใช่ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ที่อยากมา
มาจองนะ
ขายข้าวนะครับที่โรงอาหารก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มากๆเลยครับ
โอ้โห
ว่าแหละเมื่อกี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปเรียนวิชาเลคเชอร์ตอนบ่ายกัน
Yeah
เรียนวิชาอะไรนะ
เภสัชกรรมชุมสาธารณสุข
สาธารณสุขเภสัช
เออ
ใช
สาธารณสุข่ใช่
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้ระหว่างในช่วงที่เดินสวนสมุนไพรแล้วนึกถึงอะไรบางอย่างให้ฟัง
อ่ะ เรื่อง นึกถึง
สมัยเรียนบอตานี
สมัยเรียนบอตานีนะมีคนเคยเล่าให้ฟังว่า
เออตอนปีสอง
ที่มาของฟ้าทะลายโจรนะ
อืม
มันมีที่มาก็คือ ฟ้าเนี่ยเขาหมายถึงว่ามันเป็นพืชที่มาจากสวรรค์
อ๋อ
ใช่ส่วนโจรเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนเป็นเรื่องของโรคภัย
อ่า
ใช่ ก็เลยไปรวมกันก็คือฟ้าทลายโจรก็คือเป็น
ก็คือ
พืชที่มาช่วยทำลายโรคภัยต่างๆใช่
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
เราพูดมั่ว
เอาดี
เพิ่งจะรู้จากที่มา
<laughs> ไม่รู้ต้องไป search นะต้องไป search
ต้องไป ดูอีกครั้งนึงว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น primary หรือว่าเป็น secondary หรือว่าเป็น tertiary นะ
<laughs> คืออะไรคะ
ต้องไปถ้าน้องๆอยากรู้ว่าพวกพี่พูดภาษาอะไรกันก็ต้อง
ๆพูดไปทั่ว มาเรียน
มาเรียนนะครับ
เออ
เออ
แล้วจะได้รู้ความจริงว่าสรุปฟ้าทะลายโจรมันเป็นที่มาแบบนี้หรือเปล่า
เออ
แล้วฟ้าทะลายโจรใช้รักษาอะไรอ่ะ
ฟ้าทะลายโจรไม่ได้ใช้รักษานะครับทุกคน
อืม
ใช้ทำอะไร
ไม่รู้ ใช้ป้องกันได้ไหมครับ ไม่รู้
แดดเที่ยง
ถ้าเป็นไข้ๆเนี่ยก็กินฟ้าทะลายโจรได้
อืม
เออ
ก็คือช่วยลดไข้ได้
แต่ว่าก็อย่ากิน
อย่ากินเยอะแล้วตับพัง
เยอะนะครับ เดี๋ยวตับพังเนาะสมุนไพรเนี่ยก็คือสารเคมีนะครับ
เออ
ใช่ทุกอย่างบนโลกล้วนเป็นพิษ
ใช่ใดๆในโลกล้วนเป็นพิษนะครับ antidote ไม่ได้มีเยอะ <laughs> โอเค ถึงแล้ว
เอถึงเราก็ถึงตึกใหม่ละ
วิไอโบ
เดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้องเรียนเลยแล้วกัน
โอเคไป
บ๊ายบาย
ปริมาณ
เล่นเกม
ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะเกิน
เรียนอะไรครับเรียนอะไรครับ
อ๋อเรียนสาธาครับ
จะมีผลต่อการทำลายตับ
พูดถึงชาวบ้านไม่ค่อยกินยาอยู่ครับเพราะว่าเขาคิดว่าไม่ได้แก้ต้นเหตุ
จะต้องมียาแก้คือ
เขาเลยไม่กินยากัน
อะไรนะ
อ๋อ โอเคครับ
acetylcysteine
เอ้ย
โอเคครับ
ถ้าคุณกินหลาย
ตัดตอนเล่นเกมออก
ๆ
แต่ตอนเล่นเกม
โดสหลาย ๆ เม็ด
เออเอาตอนเล่นเกมเข้าไปด้วย
เอามาละลายน้ำกินเลยเพราะมัน
เรียนจบแล้ว
ฮะ
เย่
นี่นะครับทุกคนนี่คือเพื่อนของพวกเราเองนะครับ
เราไปไหนต่อครับคุณชน
หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ววันนี้เราจะไปโรงพยาบาลกันนะครับ
ไปทำอะไรโรงพยาบาลเหรอวะ
เราจะไปโรงพยาบาลเพื่อไปเก็บเคสนะครับ
อุ้ย
เก็บเคสมาทำ
ทำ SOAP นั่นเองนะครับ
SOAP
ก็
SOAP คืออะไรเดี๋ยวอธิบาย
SOAP คือ การเอาเคสมา presentation นะครับ ก็ถ้าน้องอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องมาเรียนที่คณะนี้
ใช่ โอเคครับวันนี้เราก็ ถึงโรงพยาบาลมอแล้วนะ
โอเค
นี่โรงพยาบาลมอ
ก็ วันนี้ที่พวกเรามาเก็บเคสนะครับ ก็ มีอาจจะมีซักประวัติบ้าง มีจ่ายยาบ้างใช่ไหมครับพี่ปาน
ใช่
แต่ว่าพวกพี่อาจจะเก็บบรรยากาศข้างในมาให้ได้ไม่หมด
ไม่หมดเพราะว่ามันคืออยู่กับ
นะครับแต่
privacy ของคนไข้ด้วยนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่นะครับ แต่ว่าก็ถ้าน้องๆใช่โอเค
แต่ก็จะพยายามเก็บมาให้มากที่สุดให้น้องๆได้เห็นว่ามันทำอะไรบ้างแบบเภสัชของเรา
ใช่ พอเก็บเคสเสร็จแล้วปุ๊บพวกเราก็จะไปทำ SOAP ใช่ไหม
ใช่ทำโซฟนำเสนอ
นะครับ นำเสนอเคสนะครับ
ใช่
ก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
ใช่ใช่เนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
โอเค แอบมาอู้นิดนึง
ใช่อะมาอูมาแอบถ่ายให้ว่าห้องยามีอะไรบ้าง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บยา
ขออนุญาตแล้ว ใช่
นะครับของโรงพยาบาลเนาะแต่ว่ามันจะไม่ได้มีแค่ส่วนนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่จะอยู่ข้างในนะครับอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับแล้วก็มีตู้ที่เก็บวัคซีนนะครับแล้วก็พวก เช่นบาดทะยักใช่ไหมวัคซีนโควิด
พิษสุนัขบ้าก็มี
ใช่ก็มีนะครับก็ นั่นแหละ
เนี่ยโบโลน่า
เผื่อน้องๆอาจจะอยากมาเรียนกันนะครับ เย่
เย่แล้วก็
หมดไปแล้วนะครับกับ 1วันกับOne
หนึ่งวัน
Day with นสพปี4นะครับ
ใช่
ก็วันนี้พวกเราก็พาไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยเนาะตั้งแต่เรียนแลบนะครับ
ตั้งแต่เราเริ่มเรียนจนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นละ
เดี๋ยวให้เขาเดินก่อน
โอเค ดูโรงพยาบาลรอเนี่ย
นะครับก็ ถ้าเผื่อน้องๆสนใจนะครับที่จะมาเรียนกับพวกเรา เราก็มีช่องทางนะครับให้น้องๆติดตามข่าวสารนะครับจากช่อง YouTube นะครับ Pharmacy UBU นะครับแล้วก็ในส่วนของงานรับเข้าหรือว่าการสมัครเรียนเนี่ยก็จะมีเพจของคณะนะครับชื่อว่างานรับเข้าคณะเภสัชศาสตร์นะ
ชื่อว่า เภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ใช่แล้วก็มีเพจของฟาร์มแคมป์ UBU นะครับก็จะเป็นกิจกรรม
ที่จัดให้น้องๆมัธยมเนาะมปลาย
ใช่ นะครับได้มา
มาเข้าค่ายกันที่คณะเราจะได้เรียนรู้ว่าคณะเราเนี่ย
ใช่
ตั้ง
เรียนอะไรบ้าง
ใช่เรียนอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ก็ถ้าพวกพี่ยังอยู่ที่นี่หมายถึงว่ายังเรียนอยู่หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปฝึกงาน
ก็จะได้ ยังไม่เรียนไม่จบใช่
ก็อาจจะได้เจอกันที่งานฟาร์มแคมป์นะครับ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายเนาะก็เพจสโมนะครับก็ถ้าน้องๆอยากมาดูภาพกิจกรรมของคณะเราว่าพวกพี่เขาแบบมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็สามารถเข้ามาในเพจของ
สโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีใน Facebook ก็ได้หรือว่า
นะครับ
ถ้าใน IG ก็มีเหมือนกัน
นะครับ RXUBU นะครับ
ใช่
ก็จะเห็นโลโก้สีน้ำเงินมีงูหนึ่งตัวนะครับ
ใช่งูหนึ่งตัวพันแก้ว
นะครับก็ อะไรต่อดีพี่ป่านวันนี้น่าจะพอสมควร
นี่ก็พอสมควรแล้วแหละประมาณเท่านี้
ครับก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันในคลิปหน้าๆนะครับก็ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำเกี่ยวกับการทำวิดีโอพี่ทำไมพวกพี่แบบเรียนเยอะจังอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยว
คอมเมนต์ได้ใต้คลิป เดี๋ยวพี่ไปตอบ
พวกพี่ ใช่เดี๋ยวถ้าพวกพี่มีโอกาสก็จะทำวิดีโอตอบคำถามน้องๆนะครับ
ครับ
ก็
สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละ
งั้นก็วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบาย